ป้ามนเราก็เป็นจั่งใด
อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสูตรมาดูสูตรอนุพันธ์ ดี สิบเก้า ครั้งที่สองนะครับ การที่เรา diff sec u เนี่ย เราจะได้ sec u tan u แล้วก็ diff ไส้มันนะครับ ฟังก์ชันก็คือ sec u อ่า sec x กำลังสองบวกสอง u ก็คือ x กำลังสองบวกสองนะครับ ตอนนี้เรามา diff เลยนะครับ diff ครั้งแรกครั้งเดียว อ่า แล้วเราเขียน เราจะเขียนอย่างนี้ก่อนค่อย diff ก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่า อ่า เรา diff sec นะ diff sec u นี่ diff sec u ได้ sec u tan u อ่า ได้ sec u sec u tan u diff ไส้ x กำลังสองได้ สอง x
โอ้ยมื้อเช้านี่ขึ้นมา
ตอนนี้เราเอา สอง x นี้ไปไว้หน้าสุดนะครับ จะเป็น
หลังบ้านสาม
สอง x sec u tan u
ต้นบัดทีนี้มูลกับลูกคูณนั่นว่า
เรียบร้อย สูตร ดี สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็นเหมือนกับว่า
ได้บ่ตกให้เขาก็
เป็นศิลปะ ถ้าอันนี้ผมอยากให้มองเป็นศิลปะนะครับ